น้ำขุ่นๆเนี่ยครับ ใช่รูปลาไหลหรือเปล่า ลองดูครับ โอ้โห ลุ้นครับลุ้น มาแล้วครับน้ำขุ่นขึ้นมาเลยครับ มาแล้วครับมาแล้ว ตุ๊บ ตวบ ตุ๊บ ตุ๊บ อุ้ยเอาแล้วครับ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลอีกแล้วครับจะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นานๆออกมาทีครับ ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม กับเบ็ดทำเอง เดี๋ยวไปลุ้นกับลุงเนตรครับว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าลุงเนตรก็จะหาล่อปลาไหลตามทุ่งนาแบบนี้ครับ หรือว่าตามน้ำเหมือง วันนี้จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ ไม่กินครับ ลูกปลาไหลนะครับเนี่ย เอาหน่อยนะ กินแล้วครับกินแล้ว นี่ครับนี่ครับดูสายนะครับ ดึงแล้วครับดึงแล้ว ลุ้นเต็มแรกนะครับ ว่าจะติดหรือเปล่า ดึงครับดึงละ ปล่อยมันกินเต็มที่ โอ้ยดึง ดึง โอ้ เต็มแรกครับ หมานหรือเปล่า โอ้หมานครับตัวสวยเลย นี่ครับลอกกันแบบง่ายๆเลย เบ็ดลุงเนตรครับเบ็ดทำเอง เห็นกันจะๆเลยครับ แต้มแรกมาครับหมานมันหมานพอได้ตำน้ำพริกครับ ลาบปากอีกแล้ว รูนี้ออกทุ่งนานี่นะครับเนี่ย แทงออกนี่เลย มาหรือเปล่า โอ๊ยเอาแล้วครับ กินละกินละ ดูมันดึงนะครับ สะดุ้งหมดเลยครับ ดึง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 โอ้โหเข้ามาในคันนานี่เลย ดึง เรียบร้อยอีกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่า น้ำมันเยอะครับเดี๋ยวหลุด มาอีกแล้วครับแต้มที่สอง แต้มที่สองครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับ พอได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ ดูรูนี้นะครับ มีตัวหรือเปล่า แต่รูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้ กินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว นี่ครับดูสายนะครับ ไปนะครับแบบนี้อยู่ไม่ได้ครับติดแน่นอนครับ กลืนครับ เอาอีกแล้วครับแต้มที่สามครับ หลอกกันเห็นเห็นแบบนี้เลย เอฟ ซี ที่ อยากได้เบ็ดก็ลองติดต่อมาทางเฟซดูนะครับ เฟซลุงเนตรพาลุยชื่อเดียวกับช่องเนี่ยครับ ลุงเนตรก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่ เห็น แต่ เอฟ ซี ลุงเนตรติดต่อมาหลายคนแล้วนะครับ สามแต้มแล้วครับ ปลาไหลทั้งบ้านลุงเนตรหายากมากครับเดี๋ยวดูครับ อุ้ยอีกแล้วครับ นี่ครับดูมันดึงครับ ดึงครับ ดึงนะครับเสร็จแบบนี้ อือหือ โอ้โห ใหญ่หรือเล็ก เล็กหรือใหญ่ ลุ้นครับ ดึงกันจะๆเลย โอ้โหใหญ่แล้วครับ นี่ครับ เสียงที่ดังๆเนี่ยเป็นเสียงชาวนาพ่นยาข้าวครับ พ่นฮอร์โมนข้าว อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย หมานี่แล้วครับ ใหญ่เลย โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับ พอการเลย เฮ้ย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  นี่แน่ <laughs> ขอได้ตำน้ำพริกครับ น้ำขุ่นๆเนี่ยครับ ใช่รูปลาไหลหรือเปล่า ลองดูครับ โอ้โห ลุ้นครับลุ้น มาแล้วครับน้ำขุ่นขึ้นมาเลยครับ มาแล้วครับมาแล้ว ตุ๊บ ตวบ ตุ๊บ ตุ๊บ อุ้ยเอาแล้วครับ ดูกันจะจะเลย นึกว่าไม่ใช่รูปปลาไหล <laughs> ดึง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  โอ้หลุด โอ้ เอาไหมครับเอาไหมเป็นเยอะก่อน โอ้ดูดูน้ำขึ้นมาครับดูมันดันน้ำขึ้นมา ลุ้นลุ้นนี้ครับ ลุงเนตรนึกว่าไม่ใช่รูปปลาไหลเห็นมีรูเดียวแต่น้ำขุ่นๆ อย่าให้พลาดครับอย่าให้พลาดรูนี้ครับ ดูนะครับ ขึ้นมาอีกหรือเปล่า มาครับมามา มาครับดูครับน้ำขึ้นมาแล้วอุ้ยกินแล้วครับ กินอีกแล้ว ทีนี้จะไม่พลาดนะครับ โอ้โหดูมันดึงครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ เอาแล้วครับ ใส่รูจะคดครับแบบนี้ ถ้ารูคดเนี่ยดึงไม่ออกแน่นอนครับ ปลาไหลปากมันจะขาด ต้องจกอีกแล้วมั้งแบบนี้ โอ้ โหรูคดครับ โอ้ดึงไม่ออกครับแบบนี้ เออหลุดไปแล้วมั้ง เออหลุดไปแล้วครับ โอ้หลุดไปแล้วครับ เสียดายครับ มันรูมันคดครับมันลึก ดึงไม่ออก ปากขาดไปแล้วมั้ง เสียดายครับ ลุ้นตัวใหม่ นี่รูปปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ใช่แน่นอนแต่จะกินหรือเปล่าต้องลุ้นครับโอ้รูข้างตะลิ่งนี้ก็มี เดี๋ยวลองแย่รูนี้ก่อนครับ อยู่หรือเปล่ารูนี้ รู้จะอยู่รูข้างตะลิ่ง อยู่ข้างตะลิ่งหรือเปล่า อุ้ยกินแล้วครับกินแล้วครับ กินแรงเลย นี่ครับนี่ครับ ดึงละดึงละดึงละ ต้องกลืนถึงจะติดครับ มาครับมาแล้วมาแล้ว ถ้าดึงไม่ออกอย่าฝืนนะครับปากปลาไหลมันจะขาด ต้องค่อยๆครับ รุนแต้มนี้ครับ ได้ไหม ลุ้นครับอย่าให้หลุดช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้นครับ อย่าขาดนะ พ้นแล้วครับ พ้นรูแล้ว พ้นแล้ว พ้นแล้ว โอ้ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห จะจัดเลยครับจะจะ ขึ้นบนดีกว่าเดี๋ยวมันจะหลุดครับ โอ้ย มาอีกแล้วครับ หลุดครับหลุด ตัวนี้ยังไม่ค่อยกลืนเลยหลุด ถ้ากลืนแล้วไม่มีหลุดหรอกครับ นานๆออกมาล่อปลาไหลทีก็พอได้ตำน้ำพริกครับ ปลาไหลบาลุงเนตรก็เริ่มหายากครับ ลุงเนตรหาบ่อย ดึงออกมาหมดแล้วครับ ลุ้นต่อ นี่อีกรูครับ เดี๋ยวล่อรูนี้เสร็จ ลุงเนตรจะกลับบ้านแล้วนะครับ เย็นละ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ไม่กินครับไปกลับบ้านดีกว่า พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าอีกแล้วครับ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหล ก็ได้ พอได้ตำน้ำพริกเลยครับ นานๆออกมาทีไม่ได้มาบ่อยครับ ปลาไหลบ้านลุงเนตรเริ่มหายากแล้ว นี่ครับ ห้าตัว พอได้ตำน้ำพริกครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก